เพียงเกิดมาอย่าแค่ว่าได้มาเกิด เพียงมนุษย์สุดประเสริฐเลิศกว่าพอง ยิ่งทะนงทั้งหลงตนจนลำพอง ไม่เคยมองตรองให้ดีถึงที่มา จงเร่งสร้างความดีเข้าที่เถิด จะบังเกิดผลกรรมนำความหวัง ร้อยรสธรรมเก็บไว้เป็นพลัง หากพลาดพลั้งตั้งสติตริตรองความ กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ผู้มีความกตัญญูกตเวที ให้การอุปการะเลี้ยงดูพ่อแม่ตามเหตุอันสมควร ก็จะได้รับอานิสงส์ของการดูแลพ่อแม่ และผู้มีพระคุณ บุพการีผู้ที่เลี้ยงดูเรามานั้น อานิสงส์ที่จะได้รับก็จะมีอยู่ด้วยกัน 12 ประการดังนี้ครับ ประการที่ 1 ทำให้มีความอดทน 2. ทำให้เป็นคนมีสติรอบคอบ 3. ทำให้เป็นคนมีเหตุมีผล 4. ทำให้พ้นทุกข์ภัยทั้งปวงได้ 5. ทำให้มักที่จะได้ลาภมาโดยง่ายอยู่เสมอ 6. ทำให้แคล้วคลาดภัยในยามที่คับขัน 7. ทำให้เทวดาลงมาพิทักษ์รักษาผู้ที่ทำ 8. ทำให้ได้รับการยกย่องสรรเสริญ 9. ทำให้มีความเจริญก้าวหน้า 10. ถ้ามีลูกก็จะได้ลูกที่ดี 11. ทำให้มีความสุข 12. ทำให้ตนเป็นตัวอย่างที่ดี เป็นแบบอย่างอันดีแก่ชนรุ่นหลังครับ ก็เพราะว่าการปฏิบัติดูแลผู้เป็นมารดาและบิดานั้น บัณฑิตทั้งหลาย ก็ย่อมที่จะให้การสรรเสริญเขาไว้ในโลกนี้นี่เอง เขาละไปแล้วย่อมบันเทิงในสวรรค์ อย่างไรก็ดี ทั้งนี้สำหรับลูก หรือคนที่ได้เป็นพ่อเป็นแม่คนแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีพ่อแม่ ซึ่งก็เป็นปู่ย่าตายายของลูกๆและหลานอยู่ หากใครที่ยังพอที่จะรู้ตัวว่า ก็ยังทำหน้าที่ของลูกได้ดีไม่พอ ก็ขอให้เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันนี้มันก็ยังไม่สายหรอกครับ กลับบ้านไปดูแลพ่อแม่เอาใจใส่ท่านให้มากๆก็เหมือนกันที่ท่านดูแลเรา ก็ขอให้การรับรองเลยครับว่าชีวิตของท่านนั้นก็จะดีขึ้นเจริญขึ้นอีกเยอะ ก็เพราะว่าสิ่งที่ท่านจะได้รับกลับมาก็คือรอยยิ้มและความสุขทางใจ ที่จะไปหาจากที่ไหนไม่ได้อย่างแน่นอน และโอกาสต่อจากนี้ไปนั้น ผมก็ขออนุญาตมาเสนอกันอีกสักหนึ่งหัวข้อนะครับ ก็ขอมาพูดเรื่องของการทำบุญทำทานกันบ้างครับ กล่าวถึงการเข้าวัดทำบุญบ่อยๆก็ถือว่าเป็นการดี แต่ทว่าการได้ทำบุญกับพ่อแม่นั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะมองข้าม ก็จึงขอมาพูดคุยทำความเข้าใจนำเสนอกันในหัวข้อ ทำบุญ100 ครั้งก็ไม่เท่าทำกับพ่อแม่เพียงแค่ครั้งเดียว ท่านผู้ฟังครับ ก็มีคำกล่าวที่ว่า ต่อให้ตักบาตร100 ครั้งก็ได้บุญไม่เท่ากับทำดีกับพ่อแม่เพียงแค่ครั้งเดียว เหตุใดจึงได้กล่าวเช่นนั้น ก็เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านก็คงมักจะเข้าใจว่าการที่จะได้ทำบุญก็คือการเข้าวัดการฟังธรรมการรักษาศีล การบริจาคให้กับวัดมากมายการตักบาตรการถวายสังฆทานถึงจะได้บุญ ซึ่งนั่นก็เป็นบุญอีกรูปแบบหนึ่งครับ แต่เคยได้ยินกันไหมครับว่าการทำบุญตักบาตร100 ครั้งก็ไม่เท่ากับทำดีกับพ่อแม่เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และที่ว่าไม่ควรจะมองข้ามนี้ ท่านผู้ฟังเคยลองสังเกตกันไหมครับว่าบางคนนั้นเขาก็ทำบุญมามากมาย แต่ทว่าทำไมชีวิตก็จึงไม่ดีขึ้นเลย ก็ต้องขอกล่าวถึงพรศักดิ์สิทธิ์ที่มีความประเสริฐยิ่งก็คือพรที่กล่าวออกจากปากของบิดาและมารดา ซึ่งก็เป็นส่วนที่มีผลในความสำคัญอย่างยิ่ง ที่ส่งผลต่อความสุขความสำเร็จ ในชีวิตของบรรดาผู้เป็นลูก ฉะนั้นแล้วหากว่าอยากจะทำบุญอยากจะได้บุญอยากที่จะขอพรให้ชีวิตเป็นไปตามที่ได้หวัง ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปสรรหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากที่ไหนครับ ก็ขอให้ได้เริ่มจากการทำบุญกับผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นบุพการีของท่าน ทำบุญกับพ่อแม่ของเราก่อนก็เพราะว่าท่านนี้ก็คือผู้ที่มีพระคุณ พรของท่านก็ย่อมมีความศักดิ์สิทธิ์กว่าพรใดในโลกนี้ ท่านผู้ฟังก็ลองสังเกตว่าคนบางคนนั้นเขาก็ทำบุญมากมายทั้งการบริจาคให้วัดการบริจาคเงินหลายหมื่นหลายแสน ทำบุญกับคนยากไร้บริจาคมูลนิธิต่างๆ หรือกับการเลี้ยงเพื่อนฝูงอย่างมากมาย แต่ทว่าทำไมชีวิต ดูเหมือนจะไม่มีความเจริญอะไรขึ้นเลย ไม่ประสบกับผลสำเร็จกับความสำเร็จอะไรสักที ก็เป็นเพราะไม่เคยดูแลไม่เคยได้ปรนนิบัติอะไรผู้เป็นพ่อแม่ ไม่เคยได้ทำเลยหรือหากจะทำก็ทำอย่างตามหน้าที่ไม่ได้มีความเต็มใจอะไร แม้เพียงข้าวสักจานก็ไม่เคยได้ตักให้ท่านทาน อาหารสักอย่างก็ไม่เคยทำให้ท่านกิน แล้วอย่างนี้บุญกุศลมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรล่ะครับ ฉะนั้นแล้วผมก็จึงขออนุญาตมานำเสนอวิธีการทำบุญกับผู้เป็นพ่อแม่ บุพการี หรือผู้มีพระคุณที่ได้เลี้ยงดูเรามา หรือที่เรียกว่าพระในบ้าน ก็ขอนำเสนอให้ท่านผู้ฟังลองเอาไปพิจารณากันดูครับ วิธีที่หนึ่งในการทำบุญกับผู้เป็นพ่อแม่ ก็ได้แก่การจัดซื้อการจัดหาข้าวของเครื่องใช้ให้กับพ่อแม่ของตน เคยลองสังเกตกันไหมครับว่า คนที่ได้ชื่อว่าเป็นพ่อเป็นแม่นั้น ก็มักจะรู้อยู่เสมอว่า ลูกชอบกินอะไร อยากได้อะไร แต่ทว่าผู้ที่เป็นลูกนั้นก็มักจะไม่ค่อยรู้ว่าพ่อแม่นี้ชอบอะไร ก็ขอให้เราได้คิดไว้ว่า สิ่งที่ท่านได้เคยทำกับเรามานั้น เราก็ควรจะทำให้ท่านบ้าง กับเรื่องเล็กๆน้อยๆ การหาซื้ออะไรที่ท่านชอบกิน ของอะไรที่ท่านอยากจะได้ ก็ขอให้หาซื้อมาให้ท่าน ก็อาจจะเป็นในวันพิเศษ ก็อย่างเช่นวันเกิด ก็ซื้อของขวัญวันเกิดมาให้ท่าน ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นของขวัญที่มีมูลค่าอะไรมากมายนัก และไม่ว่าจะเป็นในโอกาสใดๆ แค่มีใจนึกถึงอยากจะให้พ่อแม่ ถ้าท่านได้รู้ถึงเจตนาของเรานั้น ผู้เป็นพ่อเป็นแม่นี้ก็ดีใจมากพอแล้วครับ วิธีที่สองก็คือการปรนนิบัติดูแลพ่อแม่ ก็การดูแลโดยทั่วไปก็คือให้ท่านกินอิ่ม ให้ท่านได้นอนหลับสบาย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ลูกๆก็ควรจะปฏิบัติกันอยู่แล้ว ก็อย่างแค่เรื่องเล็กน้อย ก็อย่างการทำอาหารให้ท่านทาน ไปจนถึงเรื่องใหญ่ ก็อย่างการดูแลตอนที่ท่านเจ็บไข้ได้ป่วย หรืออย่างการทำกับข้าวไปวัดนี้ ก็เห็นว่ามีอยู่หลายคนที่สามารถจะทำกับข้าวไปวัดได้ แต่ทว่าก็ไม่เคยได้ทำกับข้าวให้พ่อแม่ได้กินเลย ก็จึงทำให้เสียโอกาสที่จะได้บุญใหญ่ สิ่งที่เราควรจะทำนั้นก็คือการทำกับข้าว แล้วก็แบ่งให้พ่อแม่ได้ทานก่อน จากนั้นก็จึงค่อยแบ่งไปทำบุญที่วัด อย่างนี้ก็จึงจะถูกครับ ก็ขออนุญาตเรียนให้ได้ทราบกันไว้ว่า การได้ทำแบบนี้นั้นก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ทว่าก็กลับเป็นสิ่งที่ถูกที่ควร และก็กลับจะได้บุญใหญ่เสียอีกครับ วิธีที่3ก็คือในตอนที่เราได้มีโอกาสทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน หรือการประกอบการบุญการกุศลใดๆก็ดี ก็ควรที่จะต้องอุทิศบุญกุศลไปให้กับผู้ที่เป็นพ่อแม่ก่อน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ควรสำหรับท่านที่พ่อแม่บุพการีได้ล่วงลับไปแล้ว การได้อุทิศบุญไปให้กับพ่อแม่ก่อนนี้ ก็จะยิ่งเป็นบุญกุศลมากยิ่งขึ้น โดยการที่เราได้กล่าวคำอุทิศที่มีว่า อิทังเม มาตาปิตูนัง โหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้าจงมีความสุข กล่าวเพียงสั้นๆเท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับ และหากต้องการจะสำเร็จไม่ว่าจะทำอะไร ก็ขอให้ขอพรจากพ่อแม่ ก็เพราะว่าเหนือพรอื่นใดนั้น ก็คือพรของพ่อแม่นี่แหละครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และก็ได้ผลดีที่สุด ฉะนั้นแล้ว หากว่าเราอยากจะทำบุญ อยากจะขอพร เพื่อที่จะให้ชีวิตของเรามีความสมหวัง ได้ประสบความสำเร็จ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปสรรหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนหรอกครับ ก็เริ่มต้นจากการทำบุญกับคนใกล้ตัว ก็คือบุพการีผู้มีพระคุณกับเราก่อนนี่แหละครับ พรศักดิ์สิทธิ์ที่ดีที่ประเสริฐ ก็คือพรที่กล่าวออกจากปากผู้เป็นบิดามารดา ก็ถือได้ว่าเป็นพรที่เลิศที่ประเสริฐกว่าพรทั้งปวงแล้วครับ ก็ขอท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้าย ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจที่ผมจะนำเอามาให้ท่านผู้ฟัง ให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง คนอื่นให้เราได้เพียงแค่ต้นกล้า จะต้องลงมือปลูกเอง จึงจะได้รับร่มเงา ท่านผู้ฟังครับ ในยามที่เราอับจนนั้น ก็อย่าได้พึ่งไปกล่าวโทษคนอื่นเลยครับ ว่าเขาไม่อุ้มชู ในยามที่วิกฤต ก็อย่าพึ่งไปคับแขนคนอื่น ที่เขาไม่ให้การค้ำจุน ก็หากว่าเราแข็งแกร่ง ปัญหาที่ได้เจอ มันก็คือแรงส่ง หากว่าเรากล้าหาญ วิกฤตที่ได้เจอ มันก็คือโอกาส ถ้าได้ยึดในอัตตา ก็อาจนำพาตนให้หลงทาง ยึดในผู้อื่น ก็อาจทำให้หมดความเป็นตัวของตัวเองได้ ก็ถ้าเราสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็จะเป็นของเราครับ ก็ขอให้ได้เข้มแข็งกันเอาไว้นะครับ คนที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ก็คือคนจริง แม้อาจจะไร้ซึ่งเสียงปรบมือจากผู้คน แต่ตัวของเรานั้นก็ย่อมที่จะภูมิใจในตัวเองที่สุดครับ เหล่านกน้อยที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ มันก็ไม่เคยที่จะเกรงกลัว ไม่เคยกังวลว่ามันจะตกลงมา หรือกิ่งไม้จะหัก ก็ใช่ว่าเจ้านกมันจะไว้ใจในกิ่งไม้หรอกนะครับ แต่เจ้านกนั้นมันก็มั่นใจในปีกของตัวเองต่างหาก ก็ถ้าในวันนี้เราได้ลองทำในเรื่องที่คนอื่นเขาไม่ยอมที่จะทำ ก็ไม่แน่หรอกครับว่าในวันพรุ่งนี้นั้น เราก็อาจจะสามารถทำในสิ่งที่คนอื่นเขาทำไม่เป็นก็ได้ครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ